เดี๋ยวก็เอาไปไปวัด ฮัลโหลครับแม่ลูกแม่ดื้อมากครับ ไหนจะขี้เกียจแล้วก็กินโคตรจะเปลือง สั่นอะไรไปก็ไม่ค่อยจะได้เรื่อง บอกไม่เคยจำ พูดไม่ค่อยฟัง ไอตัวเล็กเอ้ยวันวันๆหาแต่เรื่อง ไม่ต้องมางอนเลย ไอตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้วไงอ่ะ
หน้าหนูมันฟ้องนะ ไอตัวเล็ก
อ๋อเหรอ
ไม่เอาไม่งอนนะครับ โอ้ my babe โอเอนะครับ คนดีของเขาเดี๋ยวเขาพาไปเที่ยวทะเล
ไปก็ได้
และนี่โทรมาจะง้อครับ ในใจมีแค่เธอเท่านั้น ขอโทษที่ทำให้งอนงอนกลับบ้านพักผ่อนไปนอนนอน กับสาวคนอื่นได้แค่มองมอง หัวใจดวงนี้ไม่จะครอบครอง Baby just be you be you Only you only you ก็เลยแต่ผมว่าครับครับที่ทำงานอยู่เลยไม่เห็นข้อความที่จะทักทัก ถ้าเธอนั้นต้องการคู่ผมไม่สู้หรอกที่รักเธอชนะละ เอะอะบอก